อันนี้คือ ชะอมนะครับ ผมตัดไว้แล้วว่าจะชำแต่ก็ไม่มีเวลานะครับ ผมก็เลยเอามาแช่น้ำไว้นะครับ ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับ มันอยู่แช่น้ำไว้ก็เก็บไว้ในห้องน้ำนะครับ ก็ตอนนี้มันก็แตกงอกออกมาแล้วนะครับ แค่รอรากมันนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปปักชำนะครับ ที่เอามาให้ดูนี้ก็เพียงแค่อยากบอกว่า มันไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรในการ ปักชำชะอมหรือว่าการตอนกิ่งชะอมนะครับ เราไม่ต้องไปต่อให้เสียเวลานะครับ แค่เราเอาต้นมันมาแล้วก็ตัดเฉียงๆทำไมถึงตัดเฉียงๆเพราะว่า เวลาตัดเฉียงๆเวลาเราดันลงดินอ่ะมันจะง่ายนะครับ เพราะว่า มันจะมีความแหลมคมแล้วก็สามารถปักลงไปในดินได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้พวกผงชูรสน้ำปลาหรือว่ากระปุงกะปินะครับ เพราะว่า น้ำเปล่าๆก็ได้นะครับ ไอ้เคล็ดลับแบบนี้ผมดูมาจากบ้านห้วยยางนะครับ ไม่ใช่บ้านห้วยยางนะครับ เป็นบ้านลาดดูนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เขาทำต้นไม้โดยเฉพาะนะครับ ก็เวลาผมไปหาต้นไม้มาขาย ผมก็จะไปเจอแล้วก็สอบถามเขาแล้วก็ ครูพักลักจำมานะครับ ก็สับสับสับทิ้งไว้มันก็งอกนะครับ ซึ่ง ถามจากหลายคนก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำยาเร่งรากหรือว่า ใช้กะปิใช้ผงชูรสน้ำปลาแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าใครมีก็ใช้มันก็น้ำยาเร่งรากที่เขา ยี่ห้อดีๆมันก็อาจจะช่วยส่ง รากได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เป็นวิธีแบบง่ายๆ เรานำมาให้ดูแล้วก็นำมาเสนอกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการ ที่ใครเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดไว้ แต่ก็ยังไม่กล้าลงมือทำนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดแล้วก็เสียบลงในน้ำนี่นะครับ แล้วก็เอามันไป อบไว้หรือว่า ไว้ในห้องน้ำก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ สดๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พาท่านมาดูชะอมที่ชำไว้นะครับ นี่คือชะอมที่ผมชำไว้นะครับ ก็แบ่งขายไปแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกบางส่วนที่ยังไม่ได้เอาออกนะครับ เราจะดูไล่ๆดูว่าตัวไหนที่รากมันเดินแล้วเราถึงจะเอาไปขายนะครับ อย่างพวกนี้ครับ นี่คือรากมันเดินแล้วนะครับ ถ้าดูยังไงรากมันไม่เดินนะครับ ถ้ารากมันไม่เดินมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับยังรากยังไม่เดินเต็มที่นะครับ ดูยอดมัน นี่ครับพวกนี้รากยังเดินไม่เต็มที่นะครับกำลังมีรากงอกออกมานะครับ พวกนี้ แต่พวกที่ แตกกิ่งแล้วขยายกิ่งแบบ คือมันจะเห็นผิดหูผิดตานะครับ พวกนี้ก็คือรากมันเดินแล้วนะครับ มันสามารถดูดซับอาหารไปได้แบบ เยอะแล้วมันก็ทำให้มันโตเร็วแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขานะครับ ส่วนอย่างนี้นะครับ ลักษณะของสีของยอดก็ยังไม่แจ่มใสเท่าไหร่ยังมัวหมองอยู่นะครับ นั่น บ่งบอกถึงว่าการ รากของมันยังไม่เยอะนะครับ ถอดขึ้นมาก็จะเห็นรากมันกำลังแตกออกนะครับ อย่างนี้ยังขายไม่ได้นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปแล้วมันตายขึ้นมาก็จะเสียเรานะครับ แต่ถ้ายัง เราจะให้ดูนะครับ <coughs> นี่นะครับนี่รากคือลักษณะของรากยังไม่เดินนะครับ ในส่วนของ เนี่ย พวกนี้รากเริ่มเดินแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ เราต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า มันรอดแน่นอนนะครับ ครับนี้ก็คือผลลัพธ์ของการปักชำนะครับ โดยวิธีง่าย ๆนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีง่าย ๆ ก็คือ แช่ไว้คืนเดียวนะครับ แล้วก็เอาลงแปลงปักชำเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ไม้โค้ง ครอบแล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนกับตู้อบนะครับ อันนั้นก็ทำได้นะครับ ผมก็เห็นบางที่เขาทำ เวลาผมไปรับของ ผมก็จะ เดินเล่นเดินไปทั่วนะครับ ก็สอบถามเขาไปทั่วนะครับ ก็ต้องดูคนนะครับ ไม่ใช่ละลับละล้วงนะครับบางคนเขา อัธยาศัยดีเขาชวนเราไปดูเราก็ดูนะครับ หลักง่าย ๆ คือถ้าเวลามันแตกตาขึ้นมานะครับ เราก็อาจจะช่วยมันโดยการใส่ปุ๋ยเร่งหน่อยนะครับ ก็คือปุ๋ยเกลือเม็ดสีฟ้าๆนะครับ ของทุ่งเศรษฐีนะครับ มาผสมน้ำลดนะครับ เพื่อจะเร่งให้มันได้รับสารอาหารทั้งใบแล้วก็ ลำต้นแล้วก็รากนะครับ มันจะดูดซับอาหารสารอาหารไปได้นะครับ เขาเรียกปุ๋ยเกลือนะครับ มันอาจจะมีหลายยี่ห้อ แต่ผมเคยใช้แต่ของทุ่งเศรษฐีนะครับ เพราะว่าลูก แม่ค้าเขาแนะนำผมมาอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีปุ๋ยตัวอื่นมันอาจจะแรงเกินไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาแบ่งปันกันนะครับ ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับบางทีเราซื้อในตลาดที่เขาห่อ รากมันมานะครับ ผมเอามาชำแล้ว โอกาสรอดน้อยกว่าเราตัดชำอีกนะครับ บางตัวรากมันเดินเหมือนรากมันเดินอยู่ในถุงแต่ว่าพอเราแกะเข้าไปดูในถุงแล้ว รากมันเน่าแล้วนะครับ เพราะว่ามันผ่านมาหลายมือกว่าจะมาถึงเรานะครับการเก็บการดูแลรักษาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีแถวบ้านอยู่แล้วก็ขอแค่กิ่งมันมาชำก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ